สวัสดีครับ ผมโจรัชพลเพชรลักษณ์วิศวกรฝ่ายเทคนิคของ DOOSAN นะครับ ในคลิปนี้ผมจะพามาดูรถขุดที่มากับอุปกรณ์เสริม ที่จะทำให้รถขุดนั้นเป็นได้มากกว่ารถขุด เหมาะกับผู้ประกอบการที่กำลังมองหาตัวช่วยที่จะไปช่วยทำให้ธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จได้รวดเร็วนะครับ ก็จะเป็นเจ้าเครื่องจักรเครื่องนี้นะครับ ซึ่งสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น rotator สำหรับคีบไม้ นะครับ ตัวนี้เราก็มีจำหน่ายนะครับ หรือว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะเอาไปใช้ในส่วนของการรื้อถอนตึกนะครับกรรไกรหนีบสำหรับรื้อถอนตึก ก็เอาไปติดตั้งอีกเช่นกันนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ คุณลูกค้า อยู่ในส่วนของงาน sheet pile นะครับ ที่เป็นแผ่น sheet pile ไปฝังลงในดินเนี่ย ก็สามารถติดตั้งได้อีกเช่นกันครับ จะบอกเลยว่าเจ้ารถขุดรุ่นนี้นะครับอเนกประสงค์จริงครับ เหมาะและตอบโจทย์กับธุรกิจในยุคนี้มากๆครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตามผมมาชมกันครับ และนี่ก็คือหัว PileDriver หรือหัวคีบแผ่น sheet pile นั่นเองนะครับ เวลาที่เราจะมีงานก่อสร้างวางท่อก๊าซหรือว่างานก่อสร้างในพื้นที่ในเมืองนะครับ ก็จะใช้เจ้าตัวนี้ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็ทำงานง่ายมากนะครับ โดยใช้อุปกรณ์มอเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นตัวสร้างแรงสั่นสะเทือนนะครับ ขณะที่เราดึงเข็มขึ้นหรือกดเข็มลงนะครับ จะได้ ดึงเข้าดึงออกได้ง่ายนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นกระบอกไฮดรอลิกสำหรับหนีบแผ่น sheet pile นะครับ แล้วก็มี orbit motor สำหรับหมุนหัวนะครับ เพื่อให้ควบคุมได้มุมได้องศาในขณะที่เราดึงหรือตอกแผ่น sheet pile นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าอันนี้ก็คืออีก หนึ่ง option พิเศษนะครับ ที่สามารถติดตั้งได้กับตัวรถ ดี เอ็กซ์ สองร้อย เอ นะครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งอุปกรณ์เสริมนะครับ ที่บริษัท Worldtractor หนึ่งเก้าเก้าหก เนี่ยได้นำเข้ามาจำหน่ายนะครับ ที่เห็นนี่นะครับก็คือหัว Vibro Ripper นะครับ MaxBro นะครับรุ่น บี อาร์ สามสิบห้า หลักการทำงานของมันก็คือ การใช้แรงสั่นสะเทือนของมอเตอร์ไฮดรอลิกที่อยู่ด้านในนะครับ จะใช้ทั้งการกระแทกด้วยแล้วก็ใช้การสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงแล้วก็รวดเร็วนะครับทำให้ เวลาที่เรา เอาเข็มเนี่ยตัวขา ripper เนี่ยไปจิ้มที่ดินหรือว่าหินแข็งนะครับ มันจะสั่นและทำให้หินบริเวณโดยรอบๆนะครับ แตกออกจากกันนะครับทำให้ มันลดเวลาการทำงานลงได้อย่างมหาศาลครับ เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับนั่นก็คือ Quick Coupler นะครับ ซึ่ง Quick Coupler นี้ที่ติดอยู่ก็คือจะเป็นยี่ห้อ อี ดี ที นะครับ ตัวโรงงานเนี่ยได้รับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็จะทำหน้าที่ล็อกสลักแบบรวดเร็วครับโดยที่เราไม่ต้องมาเสียเวลาเปลี่ยนถ่ายอุปกรณ์นะครับ เช่นเรามาต้องมาตีสลักนะครับ เปลืองทั้งคนเปลืองทั้งเวลานะครับ อันนี้ก็คือสามารถทำได้ที่หน้างานเนี่ยคนเดียวเลยนะครับ ประหยัดทั้งเวลานะครับ เปลี่ยนหัวใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็ไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ และเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับไม่ต้องกังวลว่ามันจะหลุดระหว่างเราทำงาน เพราะว่าจะมีกระบอกเนี่ยคอยดันตลอดนะครับ ซึ่งเราใช้งานหนักๆเนี่ย pressure ก็จะดันกระบอกมากขึ้นตามน้ำหนักที่เราใช้นะครับ ถ้าเราใช้น้อย pressure ก็ดันน้อยลงนะครับ มันก็จะทำให้ยิ่งใช้หนักยิ่งแน่นนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องว่ามันจะหลุดนะครับและนี่ก็คือหัวเจาะสว่านยี่ห้อ Auger Torque นะครับ รุ่น แปดพัน Max นะครับ ซึ่งตัว แปดพัน Max เนี่ยก็หมายถึงว่าแรงบิดที่ปลายเพลานะครับ อยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร หรือประมาณ แปดร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะใช้ Orbit Motor Eaton เลยนะครับ ซึ่งยี่ห้อ Eaton เนี่ยเราก็เป็นที่ยอมรับกันอยู่แล้วในทั้งในเรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็อายุการใช้งานนะครับ ตัวสว่านเจาะนี้จะมี diameter นะครับอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรนะครับ สามารถเจาะหลุมเนี่ยได้ลึกเลยนะครับ ตัวนี้จะมีความยาว สอง เมตรนะครับ พอเราเจาะสุดแล้วเนี่ย เราสามารถต่อด้ามไอ้ตัวสว่านเนี่ยครับได้อีก สอง เมตรนะครับ รวมเป็น สี่ เมตรเลย speed ในการหมุนเนี่ยได้ถึง สามสิบสาม รอบไปจนถึง เจ็ดสิบ รอบต่อนาทีครับ ไม่ช้าเกินไปแล้วก็ไม่เร็วเกินไปนะครับ ซึ่งในรุ่น แปดพัน เนี่ยก็จะใส่ได้กับรถขุดตั้งแต่ ห้า ตันไปจนถึง แปด ตันนะครับและเจ้ารถขุด Doosan นะครับก็ยังมีฟังก์ชันเสริมในเรื่องของการปรับ flow ด้วย เราก็สามารถไปปรับ flow ที่หน้าจอได้เลยนะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ ก็แค่กดที่หน้าจอนะครับ number เจ็ดนะครับ เป็นรูปถังไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็กดไปปุ๊บ อ่า แล้วก็ตอนนี้ที่ผมปรับไว้ให้ก็คืออยู่ที่ ห้า ขีดนะครับ ก็คือครึ่งหนึ่ง จะให้มันเร็วเราก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ตามนี้ จะให้ช้าเราก็ปรับให้มันลดลงนะครับ จากนั้นเราก็กดเบอร์เก้า enter นะครับ เพื่อเป็นการเลือกว่าเราจะใช้โฟลเท่านี้นะครับ จากนั้นก็กด เบอร์เจ็ดอีกครั้งค้างไว้นะครับ ก็จะกลับมาเป็นที่หน้าจอหลักเหมือนเดิม เพียงฟังก์ชันเท่านี้นะครับ ก็สามารถควบคุมอุปกรณ์ได้ดังใจแล้วครับ ทำงานสะดวกรวดเร็วจริงๆครับ ต้องบอกเลยว่าอุปกรณ์เสริมนะสามารถติดตั้งได้หลากหลาย ทำให้การทำงานเนี่ยตอบโจทย์กับผู้ประกอบการยุคใหม่นะครับ ซึ่งจะใช้เวลาการทำงานที่สั้นลงแต่ได้ผลประกอบการที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ใช้คนน้อยกว่าด้วยนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับจะมีฟังก์ชันอะไรดีๆ มานำเสนอนั้นยังไงอย่าลืมติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องทาง Worldtractor หนึ่งเก้าเก้าหก YouTube นะครับแล้วก็แฟนเพจ Facebook DOOSAN Thailand นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ Doosan เครื่องจักรเพื่ออนาคตที่ดีกว่า